เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมพบกับผมนาย Maser นะครับผมแล้วตอนนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะฮะ
โจโจ
ใครครับขอเสียงหน่อยฮะขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับผมฮะก็ Exciser G จาก OG Me Channel นะจ๊ะ
เจ็ดเด้ไม่ชื่อยาวจังวะ <laughs> อะไรนะ S S J A G M Channel นะครับ <laughs>
นั่น Channel นะจ๊ะ เขาจะรู้จักไหมเนี่ย OG Me คืออะไร
โปรโมทหน่อยแล้วโปรโมทให้พี่หน่อย
OG Me นะก็ โปรโมทให้พี่หน่อย OG Me นะเป็น Channel เพลงนะครับผมเป็น Channel เพลงแล้วก็มี MV ลงนั่นเอง
นะฮะที่
ใครที่อยากจะไปฟังเพลงสบายสบายสบายนะฮะก็ไปหาได้
เพลงที่ผมชอบเอามาเปิดนั่นแหละ
นั่นแหละครับก็ทุกวันนี้ก็ได้ตังค์จากค่าลิขสิทธิ์ที่เรียกจากพี่เจก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละ นะครับผม <laughs> วันนี้ก็จะมาเล่น มาบิดอนนะครับผมกับแม็กมัดนะเป็น combo ดั้งเดิมครับผมแต่เอามารีเมคเอามาเล่นใหม่
รีเมค
<laughs> เอามารีเมคตรงไหนวะ
เพราะได้ข่าวว่า patch ก่อนๆเนี้ยไมมิดอนปรับมาแล้วโหดแล้วเราก็ยังไม่เคยได้ประสาน
ใช่
พลังกัน
เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าพลังของสองตัวนี้จะโหดแค่ไหนแต่ว่าผมจะไม่เล่นเป็น support นะผมจะเล่นเป็น carry นะฮะ
carry คือเนื่องจาก ulti ไมมิดอนเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้เป็น carry ได้แล้ว
ใช่ครับผม
ตบทีนี่แบบหัวยุบ
ทีสะบัดใช่ป่ะ
ตบทีนี่หน้าสะบัดเลย
แล้วผมจะมาในอวตารนี้แล้วกันนะฮะไอ้คล้ายๆกับแมวน้ำมีเขี้ยวยาวๆน่ารัก
น่ารักนะไออวตารเนี่ย
น่ารักกุ้งกิ้งมากครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะฮะ
คือตอนนี้
เฮ้ยโอ้โหทีมเราด็อกเตอร์เลเวเซอร์เจลา เอาเรื่องไหมล่ะ
เอาเรื่องไหมล่ะ
โอ้โหนี่มาเป็นแบบ combo คอมจอยเลยเนี่ยว่ะโอเคเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ก็ซื้อ item อย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อเน้น stat แล้วก็
สรุปล่างใช่ไหม
โดมมาล่างดีกว่ามาล่างดีกว่า ปล่อยเขาไปนะครับผม ปล่อยสเกลไปบนนั่นแหละ ผมก็จะอัพเป็น skill หนึ่งก่อนนะฮะ ไม่มีการวงการหวาดแรกนั้นครับผม
ผมก็อัพหนึ่งเหมือนกัน
แล้ว
support อะไรไม่ต้องเจลาไง
ตอนแรกปกติถ้าเป็นงานหน่อยก็จะซื้อหวาดมาแล้วก็มาปักอะไรอย่างเงี้ย
มาปากหลังป่าอะไรอย่างงี้
แต่ว่าไม่ต้องไร้สาระ
พอดีมันเป็น CM ไง
มันเป็น CM ใช่
มันเป็น CM ไงก็เลยแบบแพ้ชนะก็ไม่เป็นไร
บวกไป ช่างมันบวกไปเอามันเล่นเอามัน นะฮะ MR ก็ประมาณ 1,700 นะฮะที่มาเล่นนะฮะ
ก็จะบอกว่าตอนนี้ตัวที่พี่เจเล่นอยู่คือตัวผมนะ
นะครับผม
<laughs> ตัวผมไปยืมเพื่อนมาเล่นนะเนื่องจากว่าอวตารมันเยอะตัวผม
ใช่ครับผมอวตารมันเยอะนะฮะก็เลยมา cast ไม่ใช่อะไรฮะมันหาภาพพื้นหลังมันหาภาพหน้าปกง่ายเพราะว่าแบบพวกอวตารใหม่ๆเนี่ยภาพหน้าปกมันเยอะนะ
อ๋อ
อวตารเก่าๆไม่ค่อยมีภาพหน้าปก
<laughs> เหตุผลนี่แบบว่า
ใช่ นั่นแหละคือเหตุผล
เหตุผลนี่เป็นแบบนี้นี่เอง
มาดูฮีโร่ฮะฝั่งโน้นก็จะมีอะไรเนี่ยอาร์เทเซียนะครับผมได้ข่าวว่าปรับใหม่หมดเลยเหรอวะใช่ไหม
จ้า ปรับใหม่ไอทีเปรับใหม่มัน remake
แล้วก็มีซูรัตนะฮะกาเดียเตอร์บัตฮันเตอร์แล้วก็สวิตเบดนะส่วนทีมเราก็มีสเกลด็อกเตอร์เจลาแม็กมัดแมบิดอนโอ้โหคอม
skill รู้สึกสองตัวล่างนี่หน้าตาจะดีมากเลยใช่ไหม
โบ ใช่ไหม
ไมมิดอนกับแม็กมันเนี่ยหน้าตาดีหน้าตาดี
จริงป่ะ
จริง
ไหนไหนเรามายืนเทียบเลย
หน้าตานี่อย่างกับแกงส้มเดอะสตาร์
เน่
อี
ไม่บอกเลยนึกว่าฝาแฝด
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ผมไปโรงเรียน
คือจริงๆแล้วแก <laughs> เอาพูดเลย
ทุก ทุกวันนี้ผมไปสอนอยู่โรงเรียนนะพี่ไม่ใช่คุณครูรู้จักกับพี่แกงส้มเหรอเฮ้ยดมดมดมฆ่าแม่งเนี่ย ก็บอกไปว่าผมพี่ไม่รู้จักหรอกนะก็แบบเป็นแค่พี่น้องกันฝาแฝดอะไรอย่างงี้ เฮ้ย
โอ้โหแม่งบินอ้อมเดินอ้อมอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้ว
มึงเดินอ้อมเหรอ เดินอ้อมเหรอ เดินอ้อมเดินอ้อมเหรอเดินอ้อมเหรอเดินอ้อมเหรอ คิดว่า
โอ้ย
แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะ
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
อ้าวแล้วไงล่ะจะมากดดันล่ะจะมาวิ่งเป็นแก๊งเหรอ
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เป็นไง step นี้นี่แบบว่าเนาะค่อนข้างเป๊ะ
นะฮะบอกเลยว่าโคตรแรงฮะ โอ้โหบอกเลยว่านินจาก็นินจาฮะโดนทีนี่ขี้สะบัดหนมเสียบได้ยัง
ที่สะพัด เสียบไม่ได้นะกินมานานเลย
อยากฆ่าแล้วเนี่ยอยากฆ่าแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นท่านเข้าใจเข้าใจ
เมื่อกี้สวิตช์เบสด้วยการที่เขาออกรองเท้ามาก่อนครับแล้วทำให้แบบเขาไม่มี stat ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ถ้าออกของปกติมาจะรอดนะแต่จริงๆก็เกือบรอดแหละถ้าไมมิดอนมันไม่ได้ตีไกล
เดี๋ยวขอยิง ทักทายก่อนนี่
อุ้ยมาหมีโทรมา
ไอ้ยะ ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีครับผม
ฮัลโหลมาหมีเดี๋ยวเขาโทรไป
นี่ เดี๋ยวเขาโทรไป
เดี๋ยวเขาโทรไป
ทักทายก่อน
เจแมวผมตายไปตัวหนึ่งน้ำตาจะไหล
ทำไมอ่ะ หนมไม่ฆ่ามันทำไมอ่ะ
แกตายผมไม่ใช่ผู้บ่าวกินแมว เฮ้ย
เฮ้ย What the fuck What the fuck What are you doing
ถอยเลยผมนี่กลับป้อมเลยได้ไหมเนี่ย
เอ้ย What are you doing
ไม่มีไร
ทักทายสวิตช์เบรกก่อนทักทายก่อน
มาบัตรชารวยมาแล้ว บัตรฉลิดมาแล้ว
ทักทายครับผมดอดไปเรื่อยฮะ รู้สึกว่าไม่กล้าวิ่งโชว์เซียนแล้วนะสวิตช์เบร
สรุปมันเรียกดอทหรือตอด
ตอด
เห็นเรียกดอทกันหลายทีแล้ว เอาปะนินจอบอก
มันเป็นภาษามันเป็นภาษาอังกฤษช่องที่สองของคำว่า
เอาที่อ๋อ
เอ
verb
อ
to ตอด
เออมันเป็น work to be เว้ย
เป็นจะดอด
คล้ายๆกับ คำว่าวิ่งอ่ะ run ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานก็แลนเห็นไหม
อ๋อ แลน
เออมันก็เป็นแบบกริยาช่องที่สองใช่ไหมมันก็
ลันแลนลานอะไรอย่างงี้ฮะ
เออภาษาแบบภาษาอีสานกับอันนี้มันค่อนข้างที่จะเข้ากันได้
ต้องมีศพแล้วล่ะเอางี้ต้องมีศพแล้วล่ะ
นินจวยนินจวยเฮ้ย
ต้องมีศพแล้วเร็ว
นินจวยนินจวยนินจวยสวยเออ
สวยลาดไปเด้
ต้องอย่างนี้สิวะไอ้กล้วยทอด
เนี่ยแล้วมานะก็เด้งด้วย
มันวิ่งมาจากไหนวะนะ
ใครด็อกเตอร์วิ่งมาจากเลนกลางแล้วรูนก็ไม่ได้เก็บด้วยมั้งอ๋อเก็บเฮดมา
โอ้โห เก็บเฮดมันวิ่งมาเมื่อกี้ไง นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยที่หายไปนะฮะ
อ๋อ
Hon the Series พอดีติดแข่งมิดวอลนะฮะแล้วก็ไม่ได้แข่งแล้วเพราะว่าแพ้แล้ว
แข่งมิดวอล เอาแพ้แล้วเหรอสรุป
แพ้ <laughs> แล้วเจอแชมป์เชียงใหม่เขาโหดจริงเลยต้องยอมรับว่าเขาโหดจริงๆ
อ้าวไหนบอกว่าอะไรนะ แชมป์เชียงใหม่เหรอจะแชมป์อะไร e-sport GSL อะไรทุกอย่างทำเป็นปากดีแล้วเป็นไง
เอ อ แล้วก็ปากดีข่มขวัญกันไปงั้นแหละเจ้าเขาจัดยับไปดิ <laughs> โดนเขาตบหน้าสั่นหน้าชามาครับผมเขินเลยนะฮะ
ตอนแรกบอกว่าหนมพี่ยืมตัวหนมไปลงมิดวอลได้ไหมถึงเวลาแข่งจริงมัน Maser ทุกเกมเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจำไม่ได้ไงทักทายทักทายทักทาย
เขาจำไม่ได้ เดี๋ยวเขาไอ้
เฮ้ยไม่มีอะไรทักทายเฉยทักทายเฉย
เอาไม่จับตายเนี่ย
เฮ้ยมันมาอย่างงี้ นี่ไง ตายไปดิตายไปดิตายไปดิหนมเรียบร้อยน้องหนมกูเฮ้ยหนมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกำลังบินวอล์กอยู่วิ่งไปวิ่งไป
เอ้ยได้ รอดวะ นี่มียาแดง รอดเฉย
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยหนมหันมาเสียบได้ปะ
บัตรไปล่าง
เสียบ
หัว สวยครับผม
เรียบร้อยเละ
สวยครับผม
เป็นขี้ เละเป็นขี้
หนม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 หันมาเสียบอีกทีนึง
หันไปเสียบอะไรไม่มีระบาดได้แล้วบ้าน
นี่แน่ มึงอะไรแล้วมึงจะเอาน้องกูเหรอมึงเอาน้องกูเหรอ
อะไรเล่า
เออมึงเอาน้องกูเหรอ
อะไรเล่า
เออ
ต้องอย่างนี้ดิ
กลับบ้านดีกว่า
นี่มันฝาแฝดของแกงส้มเดอะสตาร์ด้วยเหรอ
โดนรัวๆเลยนะฮะ บาดหิวไอ้ซับมาทรงมาซ้อนเพื่อนไงเป็นงานเป็นการไง
มันมี แบบมองกลงมองไกลไง
โอ้นินจาไปกลางเลยครับผม
บวกรอบเมื่อกี้เกือบได้บิงอ่ะพี่เจ
คุ้มเลยไหม บวกกันยาวมากครับเมื่อกี้ มาไปไหนต่อดีโอ้โหแม่งทีมมันย้ายเลนกันมั่วตัวไปหมดเลยฮะวับไปล่างเหมือนเดิมล่างเหมือนเดิมเรา รวยละไงรวยละ คือต้องบอกว่าทางฐานะทางด้านการเงินนี่รวยเลยฮะพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด ไม่มีใครกล้ามาล่างเลยวะคอมโบนี้มันคือคอมโบนี้มันโหดจริงๆนะ เฮ้ยบัตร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 นม เฮ้ยตาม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  นี่ไงเปิดก่อนแม่งเลย นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ชูหางชูหางชูห่าง
นี่แน ไอชูหางทำไมเนี่ยโอ้โหหนมไล่ตีธรรมดาก็ตายแล้ว
เขาเรียกว่าถอ ดถุงมือให้สว่างแล้วขอแปลงร่างเป็นอะไรวะ
ถ้าเกิดพี่หลุดต้องถ้าเกิดพี่หลุดก็
สตองเกอร์
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวเข้ามาเพราะว่าไม่รู้มันเป็นที่อินเทอร์เน็ตอะไรสักอย่างมันชอบเด้งหลุดอ่ะ
นี่ก็กระตุกเหมือนกันกระตุกเซิร์ฟอะแบบปักขึ้นแบบติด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 
นะฮะเซิร์ฟก็นะฮะก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้ว
ก็ถ้าทีมงาน Hon นะฮะถ้าดูอยู่นะครับผมก็ฝากแก้ไขนิดนึง
นี่
นี่
ผมเคยบอกไปแล้วแหละ
อ๋อ Hero of ปักหลุด
<laughs> เคยบอกไปแล้วแหละแต่ว่าก็นะ
อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้พี่เจออกไปจาก
ตามนั้น
Hon ได้เลยนะฮะ
เสียหัวพอสมควรนะครับผมนมไปวิ่งอ้อมไปกลางเลยว่ะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
รอว่าเดี๋ยวซูมให้
โอ้ยนินจาสบายเลยฮะ
6 นาทีนะฮะกับเงิน 1,500 นะครับผมตอนนี้บิงเพิ่มราคามาอีกเพิ่มอีก100
เฮ้ยข้างบนถ้าจะบวกกันขนาดนี้ต้องไปแล้วแหละ
โอ้โหก็คือจะโพกความแล้วไม่ชวนหนุ่มพกว่า
คือต้องไปแล้วแหละจริงๆ
เขาบวกกันไปครับเลนบน
นี่ไงอุ้ย
ด็อกเตอร์ยังได้ regen อยู่จังหวะนี้ไล่กาดิเอเตอร์ยังไงครับผมยังไงครับด็อกเตอร์บินไปจะได้ไหมจะได้ไหมมีใครจะลาด็อกเตอร์หรือเปล่าพี่เจลาด็อกเตอร์ไปครับผมจังหวะนี้ยังไงบาร์ฮันเตอร์อยู่ในป่าบาร์ฮันเตอร์ในป่าเอาหาอยู่หาอยู่เอากูจะเอาให้ได้สเกลเนี่ยจะ
หัวงูทะลวงฟัน
นี่ไงไปเด้
เอาให้ได้จะเอาให้ได้ยังไงยังไงพี่เจช่วยไว้ได้
สวยครับผมสวยครับผม
ไปป๊อป
ทัพหน้าจอมอหังการดาบเดียวสิ้นสอง
พี่เจได้ 2ตัวครับผมจังหวะนี้ผมก็ได้ยืนพักไปอยู่อ้าวนินจานินจาอาดิเซียเก็บด็อกเตอร์ไปครับผมนินจามาไงเสียบโดนไปแล้วจังหวะนี้ยังไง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 จะต่อได้ไหมจะต่อได้ไหมพี่เจจะได้ก็คิวหน้าตมลาดไปเลย บ้า
ไปแล้วจ้า
โอ
ไป้แล้วจ้าแปลงร่างกลับบ้านฮะ
แรง แรง
วิ่งแปลงร่างวิ่งกลับบ้านครับผม
แรงเหลือ แรงเหลือเกิน
โอ้ข้าไปสิ
เป็นไง เป็นไงภาค
ก็นะกูฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ยังกับแข่งเรือฮะ อย่างกับภาคเรือยาว
ตอนนี้สกอร์ก็สวยงามครับผม 1-9
เฮ้ย 200 200 PK แล้วบอกเลยว่า8นาทีเนี่ยยังไงก็ได้โอ้โหมีคนแตกคีย์ไว้ให้
แจ๋วเลยใช่ไหม คือต้องบอกไว้ว่าคอมโบนี้มันค่อนข้างโหดนะน้องๆเอาไปทำตามก็ได้นะฮะแต่ว่า
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
แต่ว่าจะต้องหาเพื่อนที่มันแบบไว้ใจได้นิดนึง
ต้องคุยกันนิดนึง ต้องคุยกันนิดนึงนะฮะไมค์อะไรพวกนี้ต้องเซตกันดีๆกันหน่อยนะ อ้าวชิบหาย
ได้แล้วจ้า PK แล้วจ้า
บัตรนี่เวล 4นี่แม่งวิ่งทั่วแมปเลยเฮ้ย
แล้วมันก็เวลซิลอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่รู้ตัวว่าไปไล่เขาแล้วคิวไม่ได้ก็ฟาร์มเถอะครับ
นะฮะ
อย่าไปไล่เลย
เกาเอาได้ไหมอะ หนมให้พี่รอปะข้างล่าง
ให้รอให้รอ
แป๊บนึงทำท่าตีคลิปโง่ๆก่อนเดี๋ยวผมทำท่าดันคลิปไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้ามันโผล่
เขามีวาร์ปอยู่มีวาร์ป
ค่อยเอามัน
ต้องทำท่าด้วยนะไม่ได้ตีจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวต้องทำท่าตีคลิปแบบเฮ้ยกูไม่เห็นมึงนะอะไรประมาณนี้ สเกลวิ่งหาให้หน่อยหนมหนม หนม
2วิ2 วิ
วิ่งมาเลย
อะไรล่ะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
สวย
อะไรล่ะ
ไปหวาน
สุดยอดในตำนาน
PK แล้วเว้ย เอ้ย8 นาที PK
อึ้งเดี๋ยวทีมันคงอึ้งอ่ะจริง
แบบแม็กมัดแม่ง แต่ว่าปั๊มเงินไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮียปลั๊กหลุดอีกแล้วเมื่อกี้หนุ่มไปกลางไปไปกลางไป
เข้าเลยได้ไหมหมั่นไส้ตรงกลางนะ
ผมจะออกมาเป็นเอลเดอร์นะฮะ
ด็อกเตอร์บวกแล้ว
ไอเทมในตำนานครับผม
โอ
เฮ้ย้
ยกลาง3
เฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม
มันก็รู้ดิว่าเราจะไปกลาง
หนุ่มมานี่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  เราต้องอย่าไปวิ่งทางที่คนอื่นเขาวิ่งเว้ย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เดินทางเดิมโลกไม่จำใช่ไหม
ใช่เนี่ยดักลองนี้ดักลองนี้แหละ นี่หนุ่มหน่อยไม่เห็นไหมบอกแล้วพี่บอกแล้วไงพี่บอกแล้วไง
แป๊บ จังหวะนี้ดักลงมานานแล้วนี่
มันต้องอย่างนี้สิวะเป็นงานเป็นการนะฮะ เดินกลางเลยครับเดินกลางเลย ตายหมดละ
กลางไปอู้ระเบิดที่ของเรานี่หว่า
ของเราด็อกเตอร์ทีมเรา
ของเรานี่
โหหนมหลอนนั่นเรานะ
ระแวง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 
เฮ้ย
เสียบสอง
เฮ้ย นมพี่เข้าไม่ได้ปะ
นู่นด็อกเตอร์เข้าแล้วนู่นอ้าวด็อกเตอร์ชิบหายแล้ว เอา โทษทีว่ะรอดเลย
เข้าไม่ได้วะ
นี่เจลาไอ้นี่พี่เจล่อตีนหน่อยพี่เจล่อตีนกลางหน่อยดิ
เฮ้ยโดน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 
อ๋อพี่เจอยู่นี่เหรอ
เออโดนนี่อยู่นี่ ตายหมดเอากำ
ยังสเกลเก็บสเกลเหลือไว้ทำไม
กำ
เว้ยไม่ตาย
เบิร์ดทีม
ตายหมดเลย
ตายเบิร์ดทีม
ตายแบบว่าโง่เง่าเต่าตุ่นมากอะ
เริ่มไม่ดีแล้วฮะเริ่มไม่ดีแล้ว เมื่อกี้น่าจะมาแบบเสียบธรรมดาก็พอไม่ต้องเข้า ulti แล้ว น่าจะมี เจรานายต้องเล่นเป็น support ให้หน่อยอ่ะเพื่อน ด็อกเตอร์บิงไปดูดเลยได้ไหมอ่ะไปเร็วๆ
บินไปดูเลย
บินไปดูเลยบินไปดูเลย
สวยอ่ะ
แน่ๆแล้วแหละตัวนึง
แน่ๆแล้วแหละตัวหนึ่ง
สวยครับผม
ไปดันเลยจ้ะ สวยอ่ะเป็นการประสานงานกันที่ค่อนข้างลงตัวนะฮะ
เดี๋ยวต้องตัดคลิปนี้ไปให้พี่วินซี่ดูแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราเป็นนักพากย์มือใหม่ <laughs> พี่วินซี่จะตอบกลับมาว่ามึงทำอะไรวะ
Holy shit
เอ้ยอย่าใบ้แบบนี้ได้ไหมมันเตะไม่ได้
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
พอมันใบ้ปุ๊บนะจบ
บวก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 
เอาเหลือไว้ทำไมเฮ้ยตะเกาไม่มี skill หนึ่งมันตีไม่ได้หรืออย่างไร
ดาบเดียวสิ้นสอง
โอเคโอเคสวยสวยถอยถอยถอยหลีกทาง <laughs> บางทาง
ไออาร์ทีเซียนี่มันเถื่อนจริงเนาะ
ถอยสิกลับสิยาวๆไปแล้วจ้ายาวๆจ้า
โอ้โหบัตรน่าจะได้เจลาแล้วล่ะจังหวะนี้ เจลาบอกกูตายแทนเพื่อนก็ได้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ข้างบนมันดันเถื่อนจังวะ โอ้ย เขาปากหวานแล้วนะระวัง โอ้ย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 วิ่งไปโดน <laughs> ดาวกระจายเขา
วิ่งไปโดนดาวกระจายเกือบตาย
เอาเป็น item อะไรดีนะ
ผมเอาเสกไก่แล้วกัน
โอเค โอเค เอาของทำ damage
ทีมมันก็มุ่งมั่นกลางแล้วเนาะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มันจะแตกแล้วแหละรอบนี้
มาบวกกลางต่อได้ไหมอ่ะเรากำลังได้เปรียบอ่ะ เรายังไม่ได้ป้อมมันเลยเนี่ย
ราชาหน้าพินาศแล้ว
บัตรตัวเดียวบัตรตัวเดียวบัตรตัวเดียวสองตัวเอาดิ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 
หัวหมูทะลวงฟัน
อะไรเรานินจาตามมาทำไม
นี่ไงนี่ไงหมันไส้หมันไส้
ช่วยเพื่อนก่อนแล้ว
ตัวหลัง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 เนี่ยสวิตช์เบสสวิตช์เบส
แม่
โอ้ยนินจาโอ้ยแรงที่หมายโอ้โห
นี่มันทางของพี่เด็กๆไป
โอ้โหตายเลย
ถอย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 อาทิเซียแม่งเถื่อนไม่เอาแล้ว
อาทิเซียมันโหดจังวะ ด็อกเตอร์ไม่ของน้อยน้อยนะฮะ ของผมเยอะกว่ามันอีก ผมแม่งแผนมันแผนซอมบี้มาเรื่อยๆว่ะบัตรแม่งก็มาเรื่อยๆแบกว่ายน้ำมาละ เมื่อกี้เราต้องรีบเปิดมันก่อนอ่ะเราช้าไปหน่อยทีมแม่งตั้งหลักได้
ตาย
เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นมัน <laughs> มันไม่เห็นแต่ว่าบางทีมันวิ่งมา
Good, didn't it?
นะ
ไอเทมใหม่แม่งงงชิบหายเลย
ทีมเราบางทีผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น
ให้ผมเดาว่าพี่เกมนี้แพ้
ช่างมันเถอะเล่นกันขำๆไป
โคตรสนใจอ่ะ
เออช่างมันเถอะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย แม็กมัดได้ PK เร็วนะฮะแต่ว่าทีมเราไม่ได้เรื่องนะฮะอ๋อไม่ได้เรื่องอันนี้ต้องยอมรับ
ดูดแล้ว
เอาแล้วนะ
เฮ้ยรีบหนีรีบหนี
รีบหนีรีบหนี
ตรงนี้มันมีหวาดอะวิ่งไปมันเห็นนะ
ตายแล้วปุ้ง ไม่ทัน
บวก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 
ตาเอ อาทิเซียดอกเดียวนี่แทบจะวิ่งหนี
ด็อกเตอร์ต้องเข้าไปเอาอาทิเซียว่ะ
อาทิเซียแรง
เซียแรงมากอ่ะ
เออด็อกเตอร์ต้องไปล้วงตัวหลัง
ด็อกเตอร์
ต้องบินเข้าอาทิเซีย
นู่นนู่นนู่น
วิ่งไปวิ่งมาแม่งไม่ได้ป้อมสักทีทีมกู
โดนนั่น
โดนนั่นน่ะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
สวิตเบด บินวอล
ถอยเลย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  โดนอะไรวะเนี่ย
ด็อกเตอร์เห็นอาทิเซีย
ไปตีเสาตีเสาตีเสารีบตีเสารีบตีเสา โอ้โหนินจานินจามาโดนอีก โอ้โห คอมโบยังสวยเลย โอ้โหแม่งคอมโบยังสวยเลยทีมมัน
เกือบตาย
One blade, two kills.
ทีมมันคอมโบ ทีมมันคอมโบสวยจริงต้องยอมรับ ตายเลย
ทีมเรามันไม่ยอมเก็บตัวสำคัญน่ะมันแบบเห็นนินจาเข้ากลางดงแม่งก็หันไปตีนินจากันหมดเลยแทนที่ด็อกเตอร์จะไปตี
วาเทเซียโอ้โหได้ไอคอนละ เริ่มมีปัญหา มาหน่อยมาหน่อยมาบวกต่อหน่อย เข้าเลยได้ไหมเข้าเลยได้ไหมกาเดียเตอร์นี่แหละ นี่ไงตีแม่งอ่ะตีแม่ง ตีแม่งเลย อาร์เทเซียอะไรอาร์เทเซีย อาร์เทเซียอาร์เทเซียอะไรอาร์เทเซียอาร์เทเซีย
อาร์เทเซียแล้วไง
ดาบเดียวสิ้นสอง
ไอ้คนหนึ่งไปไหนวะ
ที่มันวินวอล์กเข้ามา
เอาป้อมมาป้อม ไอเทมที่ผมจะออกชิ้นต่อไปนะครับ BKB ครับผมนะฮะออกทับกันแต่ว่าจริงๆมันไม่ทับแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ใช่เหรอ
ใช่ patch ใหม่มันมามันไม่ทับแล้วฮะสำหรับ BKB กับ Elder Parasite นะฮะ
ปึ๊บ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 ใช้ซ้อนกับใช้ซ้อนกันได้
ใช่ สามารถใช้ซ้อนทับกันได้นะฮะทำใหม่แล้ว
นึกว่า NM ตลอดเลยติดเล่น NM แล้วผมก็เดินออกจากป้อมเมื่อกี้
แต่จริงๆ NM เขาก็หันมานิยมใช้กันเยอะขึ้นนะเดี๋ยวนี้ ดีแล้วดีแล้วถอยเลย เราต้องมาบวกกับมันบ่อยๆอ่ะ
เนี่ยกลางเนี่ยไก่นุ่มนิ่มเลยเนี่ย
ตัวอะไรวะอยู่ไกลก็มันมีบอร์ดตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเราวิ่งไปมันเห็น
ถ้าบัตรกลับแสดงว่ามันมีแต่บัตรไม่กลับ กลับละ
ถอยเลยถอยเลยไม่เอาเดี๋ยวมันมาดัก
เดี๋ยวมันมาดักแดก
โอเคได้เป็น BKB เรียบร้อยนะฮะ ผมก็ขอกลับไปรีมานาก่อนเดี๋ยวมาใหม่
เอาแก้วไวน์ผมไปกดไหม
ไม่เอามาได้ BKB เป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วไอเทมที่ต่อไปที่จะออกก็คือ อะไรดี
ทำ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 
ขอนตันเลยแล้วกัน <laughs> ขอนตันเลยแล้วกัน <laughs> จะได้เป็น carry เต็มตัว
บินเข้าแล้วก็ ตูมเลยใช่ไหม
ก็ไหนๆก็ได้ BKB แล้วก็จะไปล้วงอาร์เทเซียก่อนนะฮะ พุ่งแม่งเข้าไปจ่อๆนี่แหละ <laughs> เอาก่อนเลย จริงๆตัวเราทีมเรามีตัวล้วงเยอะนะแม็กมัดก็ล้วงได้ เนี่ยด็อกเตอร์ก็ล้วงได้ผมก็ล้วงได้นะฮะ ทีมเราประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะฮะ skill stun อะไรเราค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าถ้านินจามันแบบ แต่ว่านินจาก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะเห็นแบบ skill step อะไรพวกนี้ ทำเป็นเล่นไป พวกเรายังไม่ต้องรีบขึ้นกลางนะให้ข้างบนดันไปเลยข้างบนดันป้อมเลยครับ ข้างบนดันป้อมเลยหนมระวังนะหนมระวังโดนมันเปิดก่อน
กลัวตัวเดียวคือบัตร ตัวอื่นไม่มีปัญหาไอ้บัตร
เราต้องล่อให้อยู่ตรงกลางไปเรื่อยๆแล้วให้ข้างบนดันไปเรื่อยๆ
มาบนสองแล้ว มาบนสองแล้ว
เนี่ย ดันเลยดันเลยดันกลางเลยดันกลางเลย บวกเลยได้ปะบวกเลยได้ปะ
เจสไลด์มาดิ อะไรล่ะอะไรล่ะนินจานินจาสลับกันแล้ว
ต่อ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 
นินจาอยู่ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลึกลึกลึกเกิน
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม หัวหมูทะลวง
ไม่ดัน
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยครับถอยเลยครับ
อีกตัวนึงครับ
จงบุกไปเร็วพัน
ดันป้อมก่อนครับดันป้อมก่อน
ปราการหน้าพินาศแล้ว
สวยแล้วครับสวยแล้วกลับเลย โอเคทำได้ดีทำได้ดี นะสกอร์เริ่มตีห่างออกไปนะฮะแต่ค่านินจาได้ถือว่าโอเคอยู่นะเมื่อกี้ ค่า carry เขาได้ครับผม เราก็เป็น carry นะฮะเขาต้องอย่าประมาทเราเหมือนกัน เขาเห็น
อย่าประมาทเรื่อง carry ไม่ได้นะฮะ
เขาอาจจะเห็นเราเป็นฮีโร่โง่ๆนะฮะแต่จริงๆเราโหด สวย ต้องอย่างนั้นดิสเกล พวกเราไปบน
เหมือนกันนะเอาจริง
สเกลก็เป็นงานเป็นการอยู่นะ
เขาจะชอบวิ่งหนีไปหน่อยก็เถอะ
ตอนนี้ BKB reset ละ มารอบวกบนไหมอะ คือเฮ้ยเอาดิเอาดิ
หกดัดด้วยนะเว้ย หกดัดด้วย
พกแล้วพกแล้ว
ทับหน้าจอมอหังการ
เห็นวอล์กว่าเอ้ยนี่ไง
จงจดจำชื่อกูไว้
เอาดิอะไรเนี่ย
พี่ยากน้องบอกเลย
ไหนหาหลังเพื่อนหิวอัด
ต้องให้จินตนาการ
สวยสวยสวย
You and I are gonna be real good friends.
โอเค
8-3-13 นะสกอร์แม็กมัด
สวยปะ
สวยสวยสวยของพี่เจ8-2-12
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงจะได้คอนตันแล้วให้อีก500 บาทครับผม คอนตันนี่ก็ทำใหม่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป มันมี item ชิ้นใหม่มาประกอบนะฮะก็ถ้าซื้อผิดนี่ก็อาจจะเงิบได้โอสเกลนี่อยู่ข้างล่างแบบสบายชิวๆไปคนเดียว แล้วหนุ่มไปดู Star Wars มายัง
ยังไม่มีเวลา
เฮ้ยตอนจบคือว่า
ป้า
นะฮะวิธีแกล้งเพื่อนก็อย่างนี้นะฮะ
แล้วก็พี่ผมจะทำเป็นไม่ได้ยิน
เฮ้ยไม่ทันแล้วหนม
ไม่เอาจริงๆคือผมเป็นคนที่ไม่เคยดู Star Wars เลยเว้ยเกิดมาในชีวิต
เหมือนกัน
เคยดูแค่ภาคเดียวคือภาคที่อนาคินแม่งกลายเป็นเวเดอร์แค่นั้นภาคเดียวแล้วตอนนั้นเด็กมากด้วย
ไปบวกล่างไหมพวกเรา เราต้องชวนบวกแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่หนมพี่เก็บเองดีกว่าหนมบิงได้ มา บาทก็บาทเถอะมาตบให้เยี่ยวเล็ดเลยมา
เอามันหน่อยเอามันหน่อยเด็กมันเปรี้ยวเด็กมันเปรี้ยว
เด็กมันเปรี้ยว หัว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 โถยโถย สวยสวย มึงอ่ะไม่ต้องใส่ให้ด็อกเตอร์แล้วมาใส่ให้กูดีกว่ากูโหดกว่า <laughs> ยอมแพ้เลยอะไรเนี่ยเฮ้ยยังเดี๋ยวใจเย็นๆดิ
Connection lost. Connected.
ดูของกูก็พอ
User in your channel timed out.
30 วิ ulti มาครับผม ถ้าเกิดได้ยินเสียง connected connected อะไรก็นะฮะ มันไม่ใช่เสียงไอติมหรือว่าอะไรนะฮะ เฮ้ย หนมอยู่ปะวะ เย็ดแค่ด็อกเตอร์มาวะฮะ ด็อกเตอร์โหดมากครับผม ผมบอกเลยนะฮะ ด็อกเตอร์ได้ข่าวว่าโหดนะช่วงนี้ ไปพวกเราออกกลางกันเลยปะ เฮ้ยแต่ว่าแม็กมัดไม่อยู่
หน้าพินาศแล้ว
นี่แน่ตีตีตี ตี ถอยก่อนแม็กมัดไม่อยู่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอซ้อน ตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่ 14-32 นะครับผม สกอร์ผมก็ 12 ตาย 3 assist 15 นะครับผม เอาทำไม GG ไปจังเลยอ่ะ โอ้โหมันมิดอนยังไม่โหดเลย ก็คือมันมิดอนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะทำให้เป็นเหมือนกับเป็นกึ่ง carry ได้นะหลังๆนะฮะ
มาแล้ว
เออ มาเขาจะออกกลางกันแล้วมาแล้ว warp มาได้ ไปออกกลางกันเลย
แม่กลับบ้านนะแม่ไปเที่ยวเขาค้อมา
เอาเหรอทิ้งหนมไว้คนเดียวทิ้งหนมไว้กลางทาง
ทิ้งไว้ทิ้งหนมมาอยู่กับพ่อ พี่เจยังสดเลยหนมยังอยู่นี่
ulti ulti หน่อย ulti หน่อย ulti หน่อยเจลาอยู่ไหน ulti เจลา
ตายปะ
โอ้ยกูตายแล้ว เจลา เจลากว่าจะ ulti ได้
เจไม่รอหนมเองช่วยไม่ได้
มันไม่เมื่อกี้จังหวะมันได้มันต้องเข้าในป้อมอ่ะ แต่ว่าทีมเรามันไม่เข้ากันเมื่อกี้
ทีมเราเขาตุ๊ด
นะฮะทีมนั้นขอยอมแพ้อะไรอะไรวะเนี่ยยังบวกกันไม่มันเลยอย่าเพิ่งยอม ไอเทมที่ผมจะออกชิ้นต่อไป
ได้แก่
เฮ้ยคาถาฟ้าออกได้ด้วยวะให้ออกคาถาฟ้าดิรออะไรอ่ะ เผื่อจะโหดนะฮะ
ตีสโล
ตีกระจายโอ้โห ยังกระใส่ขวานทอง เอาละคาถาฟ้าต้องมานะฮะเดสทอยยาไปแล้วอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดินินจาเละเป็นขี้ครับ
โดนเห็นอะไรเขียวๆเข้าหลังนะตายเลย
โดนสเกลยิงขี้มูกใส่ฮะ
อ๋อสเกลยืนตัดแบบปิด
อะไรวะเนี่ยจบแล้วยังไม่ทำอะไรเลย โอเค โอเคก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ๊ายบายฮะแต่ว่าคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเล่นตัวอะไรนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน ครับผม
ก็ส่วน เกมนี้บ๊ายบายก่อนนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า
ฝากกด sub ช่องโอจีมีด้วยอยู่ใต้ description นะครับผม
จริงเหรอ
โอเค
มีเหรอ
ช่วยหน่อย มีเชื่อดิเดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคโอเคไปละ
โอเคบ๊ายบาย
แป๊บนึงดู gold per ก่อน gold per minute เท่าไหร่วะเนี่ย gold per minute โอ้โหสมกับเป็น carry จริงๆอะแหม <laughs>